วันนี้มีทริปที่เราจะไปนะคะทุกคนปุบปับแห้งแต่ว่าถ้าเบิ่งอีกทีนึงนะคะเด้อปลายทาง อุปกรณ์เราก็มีพร้อมนะคะ ของที่ยังเรามีอยู่นี่แหละนะอุปกรณ์นอนเท่ากับ มีพร้อมระบบไฟก็ต้องเบิ่งก่อนนะคะพี่ ระบบไฟระบบอะไรของเรานะจ๊ะชาร์จฟืนชาร์จไฟ
ปัญหา
ของอยู่กินอะไรก็มีเบื้องต้น
ไปด่วนไม่อยากไปด่วน
คอมเจ๋งอะทุกคนมันมันบ่ได้เจ๋งดอกมันก็อันนี้ได้แหละแต่ว่าก็เออหาทางไปซะ คอมมันมีปัญหาก็เลยว่าถ้าแบบได้สอบมันอาจจะหลายมือสินะ หลายวันก็คงเปิดร้านไม่ได้อืมก็เลยไป หาหม่องไปก่อนนะคะทุกคนนี่เอาไปลองคุณปูก่อน เปลี่ยนไอ้ระบบเบรกหนามาเจ็ดพันนะคะทุกคนเท่าคอยไปทดลองระบบเพิ่น <laughs> นะคะ นี่ก็อึมครึมนะจ๊ะ คลิปของเราปุ๊บปั๊บทัวร์ อุญุมันมันนี่บ่อุญุเด้อเพราะว่าไปสองคนบ่ได้ไปหลายคน ไปหลายคนอุญุอยู่
เด็กมาเปิดเทอม
นะคะเด็กเปิดเทอมก็เลยไปนะคะพี่ๆ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันบ้างเด้อ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะพี่ๆกำลังออกจากแถวบ้านนะคะแหม เราคิดว่าเราจะไปโซนแถวโคราชนะคะ พี่นครราชสีมานะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าแถบโน้นเขามีที่ที่เราจะไปเที่ยวยังไง นะคะ นี่วันนี้เราก็จะไปแบบปุ๊บปั๊บไปเลย วันนี้ไปกับสายฝนนะคะ ฝนไปปล่อยบรรยากาศอึมครึม นี่ ตอนนี้น้ำมันเรามีประมาณนี้นะทุกคน ขีดหนึ่งเนาะ
อ่า
นะเดี๋ยวได้ดูก่อน เนี่ยหนึ่งขีดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเราอาจจะได้เติมเพิ่มไปหรือว่าเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะพี่ๆปลายทางน่าจะอยู่แถวนครราชสีมา แต่บ้านหูว่าจะไปเที่ยวหมองไหนแน่ไปหอดก่อน อาจจะค่ำไหนนอนนั่นนะคะ ไปเที่ยวประมาณสองสามมื้อกลับมากลับบ้านนะคะพี่ๆลองทดสอบระบบก่อนว่า ถ้าเราไปหลายวันเราต้องจำเป็นต้องใช้อะไรไหม เพิ่มขึ้นไหมหรือว่าเท่านี้พอแล้วนะคะพี่ๆวันนี้ไปสองคนนะคะ เราจะไม่ เรียงก่อนถ้าถือว่ามีอุญุอีกแล้วค่ะทุกคนอุญุไม่ได้ไป <laughs> โอเค ถึงแยกหัวช้างนะทุกคนเราจะไปแถวๆโคราชไปละทุกคนอ่าตอนนี้คือแยกหัวช้างนะจ๊ะจะไปเส้นทางสองสี่เด้อ จอดไฟแดงก่อนจ้า ถึงแยกหัวช้างแวะเติมลมก่อนนะคะก่อนที่จะเดินทางไกลอีกครั้งเช็คลมยางก่อนจ้า นะคะจอดปั๊มแล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยเติมลมไปกันต่อนะจ๊ะทุกคนโหระบบแอะแอะแอะรถเปิดเดี๋ยวคอยไปเติมปั๊มหนานะคะพี่ <laughs> ไปเลยไปเลย ฝนตกปรอยๆตลอดทาง ตอนนี้อยู่สุรินทร์นะคะทุกคน ลงไปกันต่อเลย จอดไฟแดงก่อน ตอนนี้อยู่ปั๊มน่าจะถึงสุรินทร์นะคะทุกคน
ทำความสะอาด
หาหมองจอดด้วยค่ะทุกคนหา เติมน้ำมันก่อนเด้อ เนี่ยเติมน้ำมันก่อนจ้า แล้วก็หาของกินก่อนเด้อ
งอ
โอเค ซื้อลูกชิ้นกับบำรุงกำลังนะคะทุกคนนี่อยู่ที่ปตทนะคะ นะคุณปู่ก็จอดอยู่ตรงนั้นรถอย่าเพิ่งมา นี่คุณปู่อยู่ตรงนั้นนะจ๊ะรอ ซื้อของแล้วก็เติมน้ำมันไปหนึ่งพันบาทนะจ๊ะ ของอันนี้ก็ร้อยกว่าบาทนี่ คุณปู่รออยู่ เอาแบบ อันนี้ก่อนรองท้องอยู่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อเด้อ นะคะเดินทางกันต่อนะคะ วันนี้อากาศเย็นทุกคน มือเท้าเย็นหมดเลย อากาศเย็นมาก เพราะว่าฝนตกปล่อยๆ ไปกันต่อเลย ตอนนี้สี่โมงนะทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะคะ เดี๋ยวค่อยหาที่นอนเอานะจ๊ะ หาที่พักจอดนอนก่อน นี่นะคะ ไปเรื่อยๆก่อนเลย ตรงนี้ถึงตรงเต่านะคะ ทุกคนนี่ เต่าสเรนนะคะ ทุกคน พานมองเขาขายข้าวหลามนะทุกคนนะขนาดจะปิดแล้วล่ะ น่ะที่เปิ้ลเป็นโฮมแดงๆนะ นะคะ เส้นเส้นสองสี่นะคะแถวบ้านบ่อดิน บ้านบ่อดินนะจ๊ะเนี่ยข้าวหลาม
สงสัยว่าขายดีมันเนี่ยมันหมด
แน่ข้าวเบิดเหรอ
เราบอกเลยว่าฟอดเลย
<laughs> เขาจะมาล่ำมาฝอนแถวๆนี้นะคะพี่พี่แน่ อันนี้ถึงประโคนชัยนะคะพี่พี่นี่ มีเด็กๆนักเรียนนั่งรอรถกลับบ้านนะจ๊ะ ตอนนี้ประมาณจะห้าโมงเย็นสี่โมงสี่โมงสี่สิบเจ็ด
ว่ามัน ว่ามันรถมาหานักเรียน
อืมมาเป็นมารถมาหานักเรียนเนี่ยทำไมรถจับเด็กหน่อยด้วยทุกคน <laughs> ไปกันต่อนะจ๊ะ อีกยาวๆเลยประมาณเกือบสองร้อยโลจ้า เส้นนี้พายอยากกินบักขามกระสือด้วยจ้ะทุกคน เส้นทางไปบุรีรัมย์นี่แหละเนี่ย ตลอดทางนะคะมะขามแช่อิ่มแช่อิ่มแช่อิ่มกินแต่มะขามอ่ะ ไป
ไปภาวะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวรถขังๆแก่ๆๆนวดได้เสียงอย่าง อืม
เพราะว่าถ้ากรถก่อนเป็นหยังก็ภาวะ
อืมเพราะว่ารถถ้าต้องซ่อมตลอดนะคะต้องซ่อมดูรถตลอดนะคะ ว่ารถเราเป็นยังไงบ้าง เดินทางไปกันต่อเลยจ้า ตอนนี้ใกล้จะถึงโชคชัยนะทุกคน รถหลายแห่งน่าจะเป็นโรงงานนี่อย่างสักอย่าง ไปกันต่อเลย เดินทางอีกร้อยเก้าโลนะทุกคน ยังขี่อยู่ค่ะยังอยู่ในถนนอยู่เลย <laughs> คลิปนี้สู่คักเด้อ สามร้อยกว่าโลผลไปกลับหกเจ็ดร้อยโลผลเนาะ ไปค่ะไป
ลาด
นะคะ ถึงตรงนี้
อ๋อก็แยกเอาไปซื้อไหม
แยกออกไปเลยนะเออแยกแยกทางออก
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ไปไป ตอนนี้รถคุณปู่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะไปซื้อยาก่อนนะคะเผื่อแบบเป็นหวัดเป็นไข้เนาะ เนี่ยค่ะร้านขายยาอยู่ตรงนี้ ข้ามถนนเลย เดี๋ยวมาแวะโลตัสซื้อของนิดนึงนะคะพี่ๆเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้มีของมาแบบทุกอย่างเดี๋ยวมาเราก็
เขามาจากไหนเขาขาดการมาได้
แมวขายการไปเดี๋ยวมาซื้อของจำเป็นกระจิกกระจอกกันค่ะทุกคน เดี๋ยวหาของกินแถวๆข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ หาที่จอดรถก่อนเด้อ ไปซื้อของแป๊บนึงนะคะพี่ๆนี่อยู่ที่โลตัสเด้อ เนี่ยค่ะออกมาจากซื้อของนะคะพี่ๆนี่ก็จะได้แบบขนมอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นพวกแบบผักนะคะแล้วก็มีหมูเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ไปทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนเด้อ ได้รองเท้าด้วยค่ะเนี่ยแล้วก็ได้ลังโฟมเล็กๆเอาไว้เผื่อใส่แบบหมูเล็กๆนะคะเผื่อว่าเราไปทำข้าวต้มเนาะ ทำข้าวต้มทำนี่ทำนั่นนะคะนี่โอเค เดี๋ยวหากินข้าวก่อนนะคะพี่ๆนี่ หากินข้าวกันเด้อ ตอนนี้เวลาสองทุ่มสี่สิบสามนะคะทุกคนกินข้าวอิ่มแล้วซื้อของแล้วเดินทางกันต่อค่ะเดินทางให้ไปถึงใกล้ตรงที่เราจะขึ้นที่สุดนะคะพี่คนแล้วก็ไปอาบน้ำในปั๊มนอนรอพรุ่งนี้เช้านะคะเดินทางกันต่อไปเลยถึง พี ที Max นะคะทุกคน แต่หนูไม่รู้ว่าหนูมีอันนี้ไหมเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ นะมองอาบน้ำมองห้องน้ำธรรมดามันบอก
มันรถใหญ่เขา
เป็นเขาไปจอดหน่อยคุณ
จอดไปสิบล้อก็ได้เด้
หาจอด แม่พวกเขาทางยาว จะหาที่อาบน้ำก่อนนะจ๊ะทุกคน ข้าวก๋วยเตี๋ยวคุณ มีเกี่ยวคุณ เขาไข่จอดเนาะเขาติดถอยยาวเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะพี่ๆนี่ เตรียมของก็จะไปอาบน้ำก่อนนะคะว่าเขาจะใช้อะไรยังไงเราเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน โอเคค่ะต่อไปนี้เป็นที่อาบน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนเด้อ เราอาบน้ำก่อนนะคะพี่ๆนะเพิ่นออกมาแล้วห้องน้ำ โอเคค่ะ น้ำเสร็จก็เดี๋ยวไป ที่รถก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะจ๊ะ ไปหานอนใกล้ๆแถวนู้นแหละ นะคุณปู่เราจอดอยู่ตรงนู้น นะคะเดินทางไปกันต่อนะจ๊ะ ไปหานอนข้างหน้าเลย ตอนนี้ถึง ออกมาจากสีคิ้วค่ะทุกคนหน่อยๆอยู่แถวสีคิ้วนะคะเด้อ อยู่ พีทีนะคะ เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยชุด มองมองมอง นั่นเป็นทางด่วนเขานะทุกคน อันนี้เป็นทางที่ไม่ด่วนนะจ๊ะ อันนั้นเป็นถนนหมายเลขหกค่ะข้างบน อันนี้ถนนหมายเลขสอง นะคะเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปกรุงเทพเด้อ เนี่ยค่ะโอ้ย ทางละเกือบสามเลนนะพ่อ ทางละสามเลน
เดินลำตะคอง
อืม เขื่อนลำตะคองนะจ๊ะข้างล่าง ฝั่งโน้น ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบสี่แล้วนะคะพี่ๆเรายังอยู่ในเส้นนี้อยู่เลย ไปกันต่อเลย ถึงทางเลี้ยวเขาใหญ่นะทุกคน น่าจะขี่ประมาณไปอีกประมาณยี่สิบกิโลแต่ว่านู้นอาจจะพักอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ อีกประมาณห้าหกโลนี่แหละเข้าหอดปั๊มนะคะ ทางเลี้ยวแล้วจ้า มาซักผ้าก่อนนะคะพี่ๆพอดีเสื้อผ้ามาไม่ได้ซักนะคะ เรามาซักก่อนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะทุกคนเก็บของเรียบร้อยซักผ้ามาเรียบร้อยนะคะซื้อน้ำแข็งมาใส่เรียบร้อยแล้วแต่เราจะนอนนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆ เจอกันพรุ่งนี้เด้อ